สวัสดีค่ะนินะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะวันนี้ก็ Ni Nin in Thailand นะคะ วันนี้น้องชายไม่มีเรียนค่ะก็เลยชวนกันไปดูหนังค่ะปกติถ้าคนเดียวนี่จะนั่งรถเมล์ตลอดนะคะแต่วันนี้น้องชายบอกนั่ง บี ที เอส ไปดีกว่าเพราะว่ามันไวเนาะแล้วเราก็ออกมาจากบ้านสายนิดหน่อยด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราไปที่ห้าง Central World กันค่ะจะไปดูหนังหลานม่าค่ะ
หลานม่าอ่า cinema fifteen and fifteen, right? Okay, two sit.
Yes. ช่วงนี้น้องชายฝึกพูดภาษาอังกฤษค่ะก็ตั๋วก็มีหลายราคาค่ะสองร้อยแปดสิบ สามร้อยสิบ บาทพันกว่าบาทก็มีนะคะแต่ว่าแน่นอนเราสองร้อยแปดสิบก็พอแล้วเนาะยังมีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงกว่าหนังจะฉายนะคะเราสองคนพี่น้องก็เลยพากันไปซื้อรองเท้าก่อนค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยสุดท้ายก็เลือกไม่ถูกค่ะ
เหมือน <laughs> อันนี้ก็ดี ถามถามถามได้ไปฟ้องได้อะ
ช่วยกันเลือกยังไงก็เลือกไม่ถูกนะคะสุดท้ายคนที่ตัดสินใจให้เราก็คือพี่ฟองหรือว่าเน้นๆนั่นเองค่ะหลายๆท่านถามถึงชุดที่นี้ใส่วันนี้นะคะว่าซื้อมาจากที่ไหนเนาะมันเป็นผ้าปาติกค่ะแล้วนี่แค่ซื้อผ้ามาค่ะส่วนคนที่เย็บให้นี่ก็คือเน้นๆน้องสาวของนี่นั่นเองค่ะ อ่าสุดท้ายก็ได้มาแล้วนะคะรองเท้าถึงเวลาที่เราจะต้องไปดูหนังแล้วค่ะ นี่ค่ะตั๋วตั๋วหนังหลานม่าก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือจริงๆเนี่ยที่ย่างกุ้งอะค่ะที่ย่างกุ้งพม่าเนี่ยเขาเข้าฉายวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาแต่ว่าสามสิบเอ็ดพฤษภาคืนนี้ไม่ว่างนี้ทำงานเนาะแล้ววันที่หนึ่งเนี่ยนี่ก็บินเข้าไทยเลยนี่ก็เลยไม่ได้ไปดูใน ลงลงหนังที่ย่างกุ้งเนาะแล้วพอมาถึงที่ไทยนะคะนี่ก็เชิญดูว่ามันยังมีที่ไหนฉายอยู่ไหมแต่เมเจอร์นี่ไม่มีแล้วเนาะก็มาได้ที่เนี่ยค่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์อะ เอส เอฟ ดับเบิลยู ยังไม่เคยมาดูนะ <laughs> โรงหนังนี้นะคะแล้ววันนี้วันศุกร์อะค่ะน้องชายก็ไม่มีเรียนพอดีเนาะก็เลยนัดกันออกมาเดี๋ยวจะไปดูก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้กระแสกระแสหลานม่าเนี่ยมันดังมากเนาะทั้งหลายๆประเทศแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ นี้นินนินแล้วก็น้องชายเนาะเราสามคนเนี่ยเติบโตมากับแม่เฒ่าคุณยายนะคะฉะนั้นหลานม่าจะซึ้งกินใจขนาดไหนเดี๋ยวดูจบแล้วออกมารีวิวกันค่ะ ไปค่ะ ถึงตาหลานพาม่ามาดูหนังบ้างแล้วหลานม่านะคะ อาม่าของเรา ไม่ได้มาเมืองไทยนะอาม่าของเราอยู่ที่เชียงตุงอยู่ที่บ้านอยู่นะคะ ลงสิบห้าใช่ไหม ของเราทางไหน เอาเหรอ ในโรงคนก็ไม่เยอะนะคะ ข้างหน้าเรามีฝรั่งสองคนค่ะ แล้วก็ข้างหลังเราเนี่ยเป็นคนพม่า แล้วก็ข้างๆอ่ะเป็นคนจีน เอารู้ได้ไงเขาคุยกันเราก็ได้ได้ยินเนาะ มีคนแค่นิดเดียวแต่เชื่อไหมคะ ตอนใกล้จะจบนี่เสียงสะอื้นร้องไห้นี่แบบดังกันมากเลยค่ะ เป็นไง ดูแล้วเป็นไง ซึ้ง ไม่ซึ้งเหรอ คิดถึงพ่อเฒ่าเลยนะ <laughs> เสียน้ำตานิดหน่อยคิดถึงพ่อเฒ่านะคะ เพราะว่า ตอนตอนพ่อเฒ่าเสียนะ นี่ก็เป็นคนคนแรกที่ที่เห็น <laughs> โอเค ก็คลิปนี้จะลาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องนินิน in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะ เอ่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปได้เรื่อยๆ วันนี้ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ได้ไปดูหลานม่ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ย่างกุ้งนี่ไม่ได้เข้าไปดูหนังในโรงหนังเนี่ยตั้งแต่โควิดแล้วนะคะ หลังจากโควิดซาลงก็มีแต่หนังพม่าเข้าฉายเนาะก็เลยไม่ได้ไปดูเลย ส่วนที่ประเทศไทย ดูล่าสุดก็คือตอนที่คุณยายพาคุณยายมาหาหมอที่กรุงเทพ ก็ตอนนั้นน่าจะไปดูหนังเรื่องกาลเกตนะคะที่ฉายในโรงหนังเนาะรอบนี้หลานม่านะคะคือกระแสเนี่ยโด่งดังมากตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วแล้วเนาะก็ตั้งใจว่าถ้าเข้ามาไทยครั้งนี้เนี่ยจะต้องหาโอกาสและเวลาไปดูให้ได้นะคะ ซึ่งก็เหมาะเจาะเลยน้องชายก็ไม่มีเรียนพอดีก็เลยนัดกันแล้วไปดูก็โชคดีมากที่เขายังฉายอยู่ค่ะตอนที่ไปดูเนี่ยในโรงหนังมีไม่เกิน ยี่สิบ คน เอ่อเพราะว่าหนังเรื่องนี้ก็ฉายแล้วเนาะคนอื่นเขาก็ดูกันเกือบหมดแล้วนะคะแล้วตอนที่เข้าไปนั่งดูเนี่ยด้านหลังสามคนก็เป็นพม่าเพราะคุยภาษาพม่ากันตลอดนะคะส่วนด้านหน้าฝรั่งสองคนค่ะก็คุยกันเนาะส่วนด้านข้างอ่ะคุยเป็นภาษาจีนนะคะแล้วก็มีคนไทยอยู่บ้างเนาะที่อยากจะไปดูส่วนหนึ่งนะคะก็เพราะกระแสโด่งดังมากเนาะในต่างประเทศส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คืออยากจะไปดูว่าหนังมันจะออกมาแบบไหนจะจบแบบไหนเพราะว่าตัวนี้เองน้องสาวและน้องชายเนี่ยเราเติบโตมากับคุณปู่คุณย่าแล้วเราอยากจะรู้ว่าหนังมันจะจบลงแบบไหนเพราะหนังปูเรื่องมาแบบหลานชายกลับไปดูแลอาม่าเพราะหวังสมบัติเนี่ยค่ะเราก็แบบเอ๊ะ แล้วมันจะจบลงยังไงถ้าอาม่าเสียแล้วหลานได้สมบัติก็จบไหมหรืออะไรก็อยากจะรู้คำตอบก็เลยไปดูค่ะแต่สุดท้ายหนังหาทางจบแบบลงตัวได้ดีมากเลยก่อนที่จะไปดู สองสาม วันค่ะก็เพื่อนมาจากสิงคโปร์เนาะก็นัดกันเที่ยวแล้วก็ได้คุยกันเรื่องนี้แล้วเพื่อนบอกว่าเนี่ยหนังพล็อตเรื่องอ่ะมันโบราณมากเลยแต่ว่า มันก็โอเคนะอยู่ลองไปดูเนาะพอนี้ไปดูแล้วหนังมันก็ไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้มีจุดพลิกอะไรเลยแต่เชื่อไหมคะแค่สิบนาทีแรกน้ำตาไหลอาบแก้มแล้วหนังก็แบบเรียวมากแล้วก็การแต่งกายที่อยู่แล้วนักแสดงสื่อสารอารมณ์ออกมาดีมากบทจะตลกก็ตลกนะคะคำพูดที่แบบกวนก็กวนก็มีบางซีนเนี่ยไม่ได้มีฉากเศร้าอะไรเลยนะแต่ว่ามันทำให้แบบน้ำตาเราไหลออกมาโดยที่เรามีความรู้สึกร่วมไปด้วยอะค่ะมันทำให้เราคิดถึงคนที่เรารักเนาะที่ที่ท่านเสียไปแล้วยิ่งสามสิบนาทีก่อนที่หนังจะจบนี่แบบโอ้ยนะคะแบบเล่นกับความรู้สึกมากเลยนะคะน้ำตานี่แบบไหลไหลร้องไห้จนแบบเออสะอื้นกันไม่ว่าจะข้างหน้าข้างหลังหรือหรือตัวเราเองเนาะตัวนี้เองนะคะมันมันทำงานกับความรู้สึกเรามากยิ่งเพลงกล่อมนะคะตอนที่อาม่าจะเสียเนี่ย มันมันเป็นเพลงมันเป็นเพลงกล่อมที่อยู่ในความรู้สึกของเรานะคะซึ่งตอนนี้เด็กๆเนี้ยพอเฒ่าแม่เฒ่าเขาเนาะก็จะเล่านิทานก็จะกล่อมให้หลับแล้วแบบมันเป็นเพลงที่ คุณยายเขาใช้จริงๆอ่ะเราก็แบบเอ้าที่เชียงตุงก็ใช้เพลงกล่อมโอเอโอเอที่นี่ก็เหมือนกันเหรอหรือว่ายังไงอย่างเงี้ยเนาะอ่าน่าจะแบบเป็นเชื้อสายจีนแล้วคุณปู่ก็เหมือน มาจากทางเมืองจีนก็อาจจะได้เพลงนี้มาหรืออะไรก็เป็นไปได้เนาะตอนที่ดูหนังอยู่นะคะก็ทำให้นิกกลับมาคิดถึงตัวเองกลับมามองตัวเองว่าเอ้ยบางทีเนาะเราตัวเราเองอะค่ะนี่เองก็มีหลงลืมที่จะให้เวลากับคนแก่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะแล้วบางทีท่านก็อาจจะนั่งรอเราอยู่แบบนี้แต่เราอะดันหลงลืมไปแล้วอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรอย่างนี้เนาะก็มีความรู้สึกร่วมด้วยมีประสบการณ์ร่วมด้วยนะคะก็โอ้ทำให้แบบน้ำตาไหลอาบแก้มจนแบบเอาเสื้อเช็ดแล้วเช็ดอีกจนเสื้อเนี่ยเปียกเลยนะคะเพราะไม่ได้เตรียมทิชชู่ไปนั่นเองเพราะคิดว่าคงไม่ไม่ได้แบบร้องไห้อะไรขนาดนั้นอย่างเงี้ยเนาะ คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะก็จะลาแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเน้นเน้นอินเมียนมาเน้นเน้นเชียงตุงด้วยนะคะวันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ